สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีข่าวลือว่าเชลซีอาจจะยื่นซื้อชูสกุนเด้ในช่วงซัมเมอร์นี้ หนึ่งร้อย ล้านยูโร จะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ รวมไปถึงความเห็นของโจโคนะครับที่ออกมาบอกว่านักเตะชุดนี้ควรจะเติบโตได้เร็วกว่านี้ถ้ามีนักเตะประสบการณ์นะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลย ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับ ไปเรียนที่นี่เลยนะ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียน เป็น Offshore School ครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรดสิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรดสิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วย ปีเตอร์โบ๊ทเคยไปทัวร์ school มาเรียบร้อย โรงเรียนน่าเรียนมากๆ ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังต้องการคำปรึกษาทางการเงินดีๆ สแกน คิว อาร์ Code ไปหาคุณไอซ์ได้เลยนะครับ เขาเป็นแฟนเชลซี หลายคนอาจจะไม่ทราบซื้อประกันบางตัวลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาทเลยทีเดียว ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ใครก็ตามที่สนใจวางแผนภาษีประกันชีวิตประกันเงินออม ทุกๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินสอบถามได้หมดเลยนะครับ บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทปรึกษาฟรีด้วยการันตีว่าอธิบายเข้าใจง่ายมากๆไปอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่มีอาการจุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อไปอุดหนุนยาธาตุจอมทองกันได้เลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code ไปสั่งซื้อกันได้เลยพี่เจ้าของเขาเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับหลายคนก็น่าจะคุ้นชื่อกระเบนเหน็บเป็นอย่างดีนะครับก็อยู่คู่คนไทยมายาวนานสำหรับห้างขายยาจอมทองแล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่ยาธาตุจอมทองอย่างเดียวมีหลายตัวยาให้เลือกสรรนะครับอย่าลืมทักไปสั่งซื้อกันได้อย่าลืมบอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทด้วยฝากไปอุดหนุนเยอะๆนะครับแฟนเชลซีต้องช่วยเหลือกันนะไปอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะครับการันตีใช้ดีแน่นอนนะครับแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่อยากกำลังหาเกมเล่นอยู่ตอนนี้หลายคนน่าจะรู้จักเกม Summoner War แล้วก็ตอนนี้เขามีจักรวาลใหม่มาชื่อว่า Summoner War Rush นะครับเป็นเกมแนว Idle Defense อาร์ พี จี สนุกทุกที่นะครับมีโหมด Tower Defense ป้องกันฐานจากศัตรูตัวละครน่ารักมากนะครับมีกิจกรรมเพียบเลยตอนนี้กิจกรรมฉลองเปิดตัวที่ไทยแจกตั๋ว หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า ใบคริสตัลอีกจำนวนเท่ากันนะครับเปิดให้เล่นที่ไทยเป็นที่แรกของโลกนะครับโหลดได้ที่ Google Play หรือว่า App Store นะครับ Rush ได้ทุกที่เติบโตได้ทุกเวลากับ Summoner War Rush นะครับ ใครสนใจโหลดไปเล่น ก็สามารถกดลิงก์ใน description ของคลิป YouTube ผมได้เขาจะได้เช็คได้เลยนะครับว่าคนโหลดจากช่องปีเตอร์ว่ากี่คนแต่ว่าผมโหลดมาเล่นแล้ว สนุกมากภาพสวยมากๆที่สำคัญตัวแทนที่นำเข้ามาในไทยเนี่ยเขาเป็นแฟนเชลซีด้วยเขาชอบ Noni Madueke มากอย่าลืมไปใช้โค้ดตามนี้ด้วยนะครับ อ่ะโอเค มาเริ่มข่าวสารกันครับ เริ่มกันที่เรื่องของอนาคตเอนโซมาเรสกา ก็เหมือนที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะครับว่าจริงอยู่มาเรสกาอาจจะขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆของกุนซือที่จะโดนไล่ออกนะครับเป็นเต็งสามร่วมนะแต่ ผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆสโมสรก็น่าจะให้โอกาสจนจบฤดูกาลอย่างน้อยๆนะครับคงไม่มาชิงปลดตอนนี้แม้ผลงานจะย่ำแย่หนักก็ตามโดนด่าแล้วก็ไม่มีความยืดหยุ่นเหลือเกินนะครับซึ่งล่าสุดครับฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมา confirm นะโรมาโนบอกว่าแม้ผลงานล่าสุดจะไม่ดีเป็นเรื่องปกติที่มันจะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นในโลกโซเชียลแต่สิ่งที่พูดได้ก็คือ ผู้บริหารเชลซีภายในของเชลซี ยังเชื่อมั่นว่าเอนโซมาเรสกาคือคนที่เหมาะสมสำหรับงานนี้ ดังนั้น อนาคตของมาเรสกายังไม่มีความอันตรายไม่มีปัญหาแล้วก็ระยะยาวก็ไม่ต้องห่วงเชลซียังมีความสุขกับมาเรสกามีความสุขกับแนวทางที่มาเรสกามีต่อนักเตะแนวทางเชิงกลยุทธ์แท็กติกแล้วก็ทัศนคติที่มอบให้กับทีมอืมนะครับรายงานยังบอกด้วยว่าในตอนนี้ เชลซีนะครับผู้บริหารมองว่าเอนโซมาเรสกาคือกุนซือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับปัจจุบันและอนาคตพวกเขาเชลซีกำลังสร้างทีมร่วมกับมาเรสกาแล้วก็ตอนนี้กำลังประชุมกันเพื่อเตรียมเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เพราะฉะนั้นการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับมาเรสกาจะมีส่วนร่วม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการล่านักเตะใหม่ช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากข้อมูลของฟาบริซิโอโรมาโนเพอเพอนะ ต่อให้ปีนี้หลุด top four ซึ่งมันไม่ควรหลุดเลยนะครับถ้าดูจากผลงานต้นซีซั่น ดูจากการเสริมทัพอะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรหลุดแต่ต่อให้หลุดทิศทางของโรมาโน่ก็คือก็ไม่น่าจะปลดนะครับก็น่าจะให้โอกาสแล้วก็ซัมเมอร์นี้จะวางแผนร่วมกันเสริมทัพร่วมกันก็เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดรวมซัมเมอร์นี้ก็เป็นสามปีกลมๆสามปีเออก็พันกว่าล้านนะครับศูนย์แชมป์ <laughs> นะครับก็ตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะว่ามาเรสกาจะกู้วิกฤตได้หรือเปล่าแต่ว่าหลังๆเลยก็คือทุกคนเห็นตรงกันหมดนะครับว่ามาเรสกา แผนเริ่มโดนจับทางได้ไม่มีความยืดหยุ่นเพียงพอณเวลานี้ก็เลยกลายเป็นว่าวางกลยุทธ์แบบไหนไปอ่ะจากตอนต้นฤดูกาลอ่ะวางแผนแต่ละนัดได้เปรียบเขาตอนเนี้ย วางแผนแต่ละนัดโดนเขาจับทางได้ตลอดนะครับแล้วก็บวกกับเรื่องของ squad depth ที่ผู้บริหารก็ทำตัวเองไปปล่อยนักเตะออกเพียบจนขุมกำลังมันยวบเนี่ยตัวใช้งานมันก็น้อยลงแล้วหลังจากนี้ผมบอกเลยนะ ลำพังตัวครบๆนะ มาเรสกาจากฟอร์มตอนนี้จากฝีมือการแก้เกมตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วกับการไปจบ top four หรือ top five แล้วยิ่งคุณขาดแจ็คสันนานขาดโนนี่นาน บาดเจ็บเนี่ยสองคนนี้อาจจะโดนบ่นแต่ยังไงมีเหลือก็ดีกว่าขาดยิ่งคุณขาดสองคนนี้ขุมกำลังยิ่งยั่วไปอีกเนี่ยผมบอกเลยว่าอะไรที่มันยากอยู่แล้วสำหรับมาเรสกามันจะยากกว่าเดิมแบบทวีคูณนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าเขาจะพาทีมจบ ได้ดีหรือเปล่าในซีซั่นนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้โดนด่ากันทั้งโลกเลยนะครับ แล้วก็มีความเห็นของโจโคที่น่าสนใจ โจโคนะครับออกมาแสดงความเห็นว่ามันต้องมีตัวเก่าสักหน่อยนะครับโจโคบอกว่า ผมเคยพูดมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าเมื่อคุณซื้อนักเตะดาวรุ่งเนี่ยโอเคนักเตะเหล่านี้คือทรัพย์สินของคุณที่คุณต้องสร้างบ่มเพาะขึ้นมาและพวกเขาจะพัฒนาขึ้น จะดูออกว่าเก่งไม่เก่งเนี่ยก็ตอนอายุประมาณยี่สิบสี่ แต่ช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นช่วงที่นักเตะต้องเรียนรู้นักเตะบางคนอาจจะโชคดีเล่นถึงสองร้อยนัดก็ได้แล้วก็ ในแต่ละเกมเนี่ยมันควรจะมีช่วงเวลาให้นักเตะเหล่านี้ได้เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์บ้าง ผมเนี่ยรู้เรื่องนี้ดีสมัยเป็นผมนักเตะผมเป็นนักเตะผมรู้เรื่องนักเตะที่มีประสบการณ์ดีว่าเวลาที่ตัวเองเป็นดาวรุ่งแล้วได้เล่นกับคนที่มีประสบการณ์มันมีคุณค่ามากขนาดไหนและการได้เล่นกับคนเก่าๆเนี่ยมันทำให้ผมได้เป็นแบบที่ผมเป็น ในช่วงเวลาแบบนี้เมื่อต้องลงสนามคุณต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์อยู่รอบตัวและเชลซีก็กำลังอยู่ในช่วงนั้นผมพูดแบบนี้มาตั้งแต่ต้นว่าคุณต้องมีนักเตะที่มีประสบการณ์ให้แก่ดาวรุ่งเหล่านี้ คุณจะมีโค้ชยังไงก็ได้แต่การเรียนรู้จากแข้งตัวเก่าจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยซึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์บางทีนะนักเตะชุดนี้ของเชลซีเนี่ยอาจจะเก่งมากๆในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าก็ได้ แต่ผมจะบอกให้ว่านักเตะเหล่านี้จะเก่งได้เร็วกว่าเดิมถ้ามีนักเตะที่มีประสบการณ์เข้ามาสู่ทีมเชลซีจะได้แต้มมากยิ่งขึ้นและจะมีผลงานที่ดีกว่าปัจจุบันอ่าโหเห็นด้วยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับมุมนี้ของโจโคว่า นักเตะดาวรุ่งเนี่ยถ้าปล่อยไว้สัก สามสี่ ปีเดี๋ยวก็คงเก่งขึ้นแหละแต่ถ้ามันมีตัวเก๋าคอยสอนคอยให้คำแนะนำเนี่ย น่าจะเก่งได้เร็วกว่านี้แล้วก็แต้มของเชลซีมันก็น่าจะมาได้เร็วกว่านี้ซึ่ง ก็ได้แต่คิดนะครับว่าบอร์ดบริหารเชลซีนะครับ ที่ประสบการณ์น้อยๆนะครับเขาจะคิดได้แบบที่โจโค รวมไปถึงคนอื่นๆคิดกันหรือเปล่านะครับโจโคเขาก็แสดงวิสัยทัศน์ในมุมของการที่เป็นอดีตนักเตะมาก่อนเข้าใจ culture ของเชลซีเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นดาวรุ่งในวัยที่ตอนนั้นยังเป็นดาวรุ่งแล้วได้เจอกับ โอ้โหในทีมมีแลมพาร์ดมีจอห์นเทอร์รี่มีโคลดมาเกเลเล่ริคาโดคาวันโย เปาโลเฟเรรา แอชลีย์โคโอ้โหเขาได้เล่นกับตัวมีประสบการณ์เยอะครับโจโค ตอนนี้อยู่กับเชลซีนะครับอ่ะแล้วก็จริงๆอ่ะมันมีอีกหนึ่งความเห็นด้วยครับของพอลเมอร์สัน พอลเมอร์สันนี่เป็นกูรูของทาง Sky Sport นะครับ ผมเคยเจอตัวจริงด้วยตอนไปอังกฤษ friendly มากเลยนะครับ ขอถ่ายรูปยิ้มแย้มเลย พอลเมอร์สันเขาบอกว่า เชลซีน่าจะคิดถึงนิโคลัสแจ็กสันเหมือนกันล่ะ เออ นะครับ น่าจะคิดถึงเหมือนกัน แล้วก็เขามองว่าหนึ่งในเหตุผลที่โคพาเมอร์เล่นได้ดีช่วงครึ่งซีซั่นแรกเนี่ย แจ็กสันก็มีส่วนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าพาเมอร์เป็นคนป้อนแจ็กสันเยอะ แต่ในทางกลับกันแจ็กสันก็ช่วยเหลือพาเมอร์เยอะเช่นกัน คนอื่นๆอาจจะบอกว่าอย่างโง่เลย พาเมอร์มันเก่งของมันเองอยู่แล้ว เป็นคนที่น่าเหลือเชื่ออยู่แล้ว แต่ผมจะบอกให้ว่าการที่นักเตะจะเล่นได้ดีอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของเพื่อนร่วมทีมด้วย แจ็คสันเนี่ยเขาเป็นคนที่เคลื่อนที่เยอะ ถ้าแจ็คสันไม่วิ่งพื้นที่พาเมอร์ก็จะเปิดน้อยนะ และตอนนี้เอ็นกุนกูเนี่ยเน้นแปะสั้นเล่นสั้นเป็นหลัก พาเมอร์ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องเล่นสั้นตาม ทุกๆอย่างมันก็เลยกลายเป็นวิสัยแทบแทบจะแคบลงไปในทันที อันนี้คือความเห็นของพอลเมอร์สันนะครับว่าการขาดแจ็คสันมันก็มีผลต่อฟอร์มของโคพาเมอร์ซึ่งถามว่าผมเห็นด้วยไหมก็มีส่วนใช่นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องสังเกตว่าแจ็คสันนะมันยิงไม่คมเราก็ด่ากันจนไม่รู้จะด่ากันนะมันยิงไม่คมจริงๆ อันนี้ก็ต้องบ่นแต่เรื่องการมีส่วนกับเกมอ่ะแจ็คสันมันเยอะหลายๆ ครั้งวิ่งดึงตัวประกบวิ่ง drop ให้พาเมอร์สอดลักษณะแบบนี้ก็ค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องพูดตรงๆเหมือนกันว่าการขาดแจ็คสันไปก็มีผลต่อฟอร์มของโคพาเมอร์เช่นกันนะครับอ่ะนี่คือความเห็นจากบรรดากูรู แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกองหน้า นะครับเชลซีเนี่ยทุกคนทราบดีครับว่ามีข่าวว่า ให้ความสนใจเลียมดีแลบนะครับกองหน้าของอิปสวิชนะครับแล้วก็ทางแดนเชลดอนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งนักข่าวนะครับอนันตจิต รักคูรามันนะครับน่าจะเป็นนักข่าวชาวอินเดียนะครับเขาออกมาเขียนคอลัมน์บอกเลยครับว่าเลียมดีแลบดาวยิงของอิปสวิชเนี่ย ความคมเนี่ยจัดว่าไม่ธรรมดาเขาบอกว่าถ้าเอาความแม่นยำในการยิงให้มันตรงกรอบเนี่ยแม่นยำ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกบวกบวกกันนะเป็นอันดับสิบของกองหน้าที่เล่นเกิน เก้าร้อย นาทีในพรีเมียร์ลีกซึ่งสถิติตรงนี้ดีกว่าอเล็กซานเดอร์อีซักดีกว่าโอลลี่วัตกินส์ดีกว่าฟิลิปมาเตต้าแล้วก็ดีกว่าโดมินิกโซลันกี้ ส่วนเรื่องของการที่ยิงกี่ครั้งแล้วจะได้กี่ประตูเนี่ยสถิติของดีแลบคือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะครับคุณยิงประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งคุณได้ลูกนึงเนี่ยไม่น้อยนะครับตัวเลขนี้อยู่อันดับหกของพรีเมียร์ลีกเลยเป็นสถิติที่ดีกว่าเออร์ลิงเบราท์ฮาลันด์ด้วย สถิติยังบอกด้วยว่าดีแลบเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องนะครับลงมาล้วงได้ไปกับบอลได้ยิงได้หลากหลายวิธีปีนี้มีโอกาสยิงไปไปสี่สิบเอ็ดครั้งใช้เท้าขวายี่สิบแปดเท้าซ้ายแปดหม่งห้าแล้วก็ในจังหวะค่า เอ็กซ์ จี โอกาสทองที่คาดว่าจะเป็นประตูอันนี้ไม่นับจุดโทษนะ เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ห้า
จุดเก้า แต่ยิงประตูแบบไม่ใช่จุดโทษเข้าไป แปด ลูก นั่นหมายความว่าอะไร ยิงคมกว่าที่ควรจะเป็นประมาณ สอง ลูกเลยทีเดียว คุณก็ แปด ไปลบ ห้าจุดเก้า ก็เป็น สองจุดหนึ่ง ใช่ไหม นั่นหมายความว่ามีประมาณ สอง ลูกนิดๆที่ไม่น่าเข้า แต่เลียมดีแลบเปลี่ยนให้เป็นประตูได้นะครับ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงดูจาก potential ดูจากการที่ถ้าเกิด อิปสวิชตกชั้นขึ้นมา คงจะขายแบบราคาไม่แพงเวอร์เนี่ย เลียมดีแลบก็ถือว่าน่าสนใจ ดีหลายๆอย่างนะครับ ฝีเท้ามีแววปีนี้แจ้งเกิดนะครับ ค่าตัวอาจจะไม่ได้เวอร์ หน่วยก้านดี ติดอย่างเดียวเลยครับ ติดอย่างเดียวเลย ดาวรุ่ง ซึ่งมันก็อาจจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่โจโคพูดเอาไว้นะครับว่า ดาวรุ่งมันไม่เล่นกันไม่ได้เล่นกับตัวมีประสบการณ์มันจะเก่งขึ้นไหมล่ะ แล้วก็แจ็คสันก็ยังอายุไม่เยอะ ถ้าไปเอาเลียมดีแลบมาอีกคนนึงก็จะเป็นกองหน้าละอ่อนสองคนนะครับ ดาวรุ่งสองคนมันก็ ไม่มีตัวแบกสักคนหนึ่ง โดยส่วนตัวผมดูดีแลบเล่นนะครับ ผมว่าน้องมันมีมุมแบบบางมุมก็คล้ายดีเอโก้คอสตานะ ชอบ fight ชอบปะทะ ชอบชน ชอบไถอ่ะ ผมว่ามีมุมคล้ายคอสตาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าถามผมอ่ะ คือดีแลบเพิ่งมาเปรี้ยงปีนี้มันก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็น one season wonder หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราอยาก make sure ปีหน้าเราจะไล่ล่าความสำเร็จอ่ะ ผมกลับเชียร์ให้กลับไปจีบวิกเตอร์โอซิเมนอะไรแบบนี้มากกว่า เอาประเภทที่มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ยากๆมาเยอะอะ make sure หน่อยอะเอาโอซิเมนดีกว่าค่าตัวก็คงหนีจากดีแลบไม่เยอะด้วยนะครับ ผมว่าน่าสนใจนะครับ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์ก็ หกสิบ กว่าล้านปอนด์ มันก็ไม่ได้เวอร์จนเกินไป ผมเชียร์แบบนั้นมากกว่า แม้ว่าเลียมดีแลบเอ่อจะดูมี potential ค่อนข้างสูงก็ตามนะครับ จากกองหน้าผ่านพ้นไปครับ เรามาดูกันที่กองหลังนี่ครับ มีข่าวกับชูสกุนเด อันนี้เป็นรายงานจากสปอร์ตนะครับ สื่อท้องถิ่นแคว้นกาตาลัน โดยนักข่าวที่ชื่อว่าโทมัสแอนดรูนะครับ ยังตอบยากว่า tier ไหน แต่กรองไว้ก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งเชื่อทันที ข่าวบอกว่าชูสกุนเดนะครับ อาจเป็นหนึ่งนักเตะที่บาร์เซโลนาจะพยายามต่อสัญญาให้ได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า จะยื่นสัญญาให้จนถึงปี สองพันสามสิบ เลยครับ เพราะว่าบาร์ซ่าพอใจผลงานมากๆ เข้าแผนกุนซือฮันซี่ฟลิก ปีนี้เล่นแบ็คขวาแล้วก็เล่นโคตรดี เติมเกมรุกดี แล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยจริงๆเล่นได้หมดทุกตำแหน่ง ถ้าเกิดจะให้กลับมายืนเซนเตอร์ก็พร้อมถ้าโค้ชต้องการ รายงานบอกว่าตอนนี้กุนเด้ยังไม่ได้มีความคิดเรื่องจะย้ายทีมนะครับ เคยได้รับความสนใจจากซาอุแต่ก็ไม่ได้ไป แล้วก็ในข่าวเนี่ยบอกว่าเชลซียังให้ความสนใจกุนเด้อยู่ แล้วก็อาจจะนะครับอาจจะยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ตีเป็นเงินปอนด์ประมาณ แปดสิบสาม ล้านปอนด์ให้พิจารณา แต่คาดว่าต่อให้ยื่นไปเท่าไหร่ บาร์ซ่าก็จะไม่ขาย จะปัดทุกข้อเสนอครับ เพราะว่าตอนนี้กฎการเงินของบาร์ซ่าเริ่มกลับมาดีเข้าสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นกฎที่เขาวางเอาไว้หลังจากผ่านมาตรการโควิดมา ก็คือคุณจะเขาเรียกว่าแต่ก่อนนะถ้าเกิดคุณไม่เข้าเกณฑ์หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะคุณขายได้เท่าไหร่บางทีคุณซื้อได้ไม่เท่ากับที่ขาย แต่พอเป็นกฎหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะคุณทำเงินได้เท่าไหร่คุณก็ใช้เงินได้เท่านั้นนะครับ ก็บาร์ซ่ากลับเข้าสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเขาไม่จำเป็นต้องบีบขายนักเตะแล้ว ถามว่าเชลซีจะเอาไหม ผมยังมองว่าข่าวนี้เป็นข่าวลือนะ ต้องฟังหูไว้หูครับ แล้วก็เงิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรมันไม่ใช่น้อยๆครับ แปดสิบสาม ล้านปอนด์ก็แพงพอสมควร และผมก็คิดว่ากุนเด้เขาก็ยังดูแฮปปี้ดีกับบาร์เซโลนา น่าจะไม่มีความกระตือรือร้นที่จะรีบย้ายจนเกินไป ในมุมผมนะ ผมว่าคงไม่ได้ย้ายง่ายๆนะครับ แต่สมมติตัดเรื่องของความรู้สึกนักเตะ ตัดเรื่องค่าตัวออกไปอ่ะ ถามว่ากุนเด้มาช่วยเชลซีได้ไหม ผมบอกเลยครับว่า กุนเด้อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ประสบการณ์ผมว่าช่วยเชลซีได้ นะครับ เพราะว่าอะไร หนึ่งคืออายุไม่ใช่ดาวรุ่งแล้ว ผ่านประสบการณ์เป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนมาแล้ว เป็นตัวหลักให้บาร์ซ่าตลอด จริงๆเป็นตัวจริงในลาลิก้าสเปนมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่อยู่เซบีย่า ประสบการณ์ทีมชาติก็มีกับทีมชาติฝรั่งเศสก็เล่นดี เรียกว่าประสบการณ์นะเขาแน่นพอสมควรนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาคาดหวังว่าเฮ้ยจะแบบอ่อนข้อในจังหวะง่ายๆ พลาดง่ายๆจนเกินไปพวกนี้เขามีประสบการณ์พอสมควร คือนักเตะทุกคนก็พลาดแหละ แต่ตัวเก่ามันจะไม่ได้พลาดง่ายจนเกินไป แล้วก็ดูจากสไตล์การเล่นของเขาเล่นแบ็คขวาได้เล่นเป็นเซนเตอร์ได้เนี่ย คือโอเคปีนี้เล่นเป็นเซนเล่นเป็นแบ็คขวากับบาร์ซ่า แต่ตำแหน่งที่นักเตะชอบที่สุดนะ จริงๆก็ยังเป็นเซนเตอร์นะ ถ้ามาเนี่ยยืนเป็นเซนเตอร์ สมมุตินะครับ ถ้ามาเรสกาคุมปีหน้าต่อ แล้วมาเรสกาจะยังเล่น invert ต่ออีกเนี่ย สมมุตินะ ตอนบุก แบ็คขวาคนนึงอ่ะก็ invert เข้าไปยืนกลางอ่ะ ถ้าดูจากแผนของมาเรสกานะ เซนเตอร์ที่เหลือสามคนมันก็จะกลายเป็น มาร์กูกูเรย่าอาจจะยืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้าย แล้วก็เซนเตอร์ตัวกลางก็เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเป็นใครปีหน้า จะเป็นโควิล เป็นโฟฟาน่า หรือจะเป็นใครก็เดี๋ยวมาว่ากันชาโลบา เป็นโทซินมีอยู่ก็เดี๋ยวดูกัน แต่ว่าเซนเตอร์ตัวขวามันก็จะเป็นกุนเด้ได้ เป็น back four โดยที่ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวา แล้วตอนบิวอัพเกมบุก พอแบ็ก invert เข้ามา กุนเด้ก็จะกลายเป็นเซนเตอร์ตัวขวา ก็ใช้ความเร็วใช้ speed ของเขาในการเล่นงานคู่ต่อสู้ได้ ซึ่งผมมองว่าได้มาช่วยเชลซีได้แน่ๆนะครับ แต่ ผมว่าค่อนข้างยาก ด้วยเหตุผลที่นักเตะไม่ได้อยากย้าย แล้วก็ค่าตัวที่ค่อนข้างแรง ส่วนไอ้เรื่องที่เคยปฏิเสธเชลซีมาก่อน ผมไม่อยากไปซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ ตอนนั้นน่ะเราไม่จริงจังเองนะครับ เราไปไม่จริงจังเอง เขาก็เลยไปโอเคกับบาร์ซ่าไง ไม่ต้องไปโทษนักเตะนะเคสตอนนั้นน่ะ เป็นเราที่ไม่จริงจังกับชูสกุนเด้เองนะครับ มาปิดท้ายกันที่ โอ้โห เมื่อวานผมนั่งลุ้นอยู่ครับ ทีมหญิง เมื่อวานทีมหญิงของเราเนี่ยเจอกับเอเวอร์ตันโดนนำไปก่อนนาที ห้าสิบเอ็ด ครับ แต่ว่าโอ้โห ทีมหญิงเนี่ย spirit mentality ช่างต่างกับทีมชายแบบคนละขั้ว ตีเสมอจากเมรารามิเรสนาที หกสิบสอง พลิกยิงอย่างสวย แล้วก็บดอยู่นานจนในช่วงทดเจ็บครับ ลอเรนเจมส์นะครับ ยิงไกล เสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยจบเกมแซงชนะ สองหนึ่ง แล้วก็นักเตะใหม่อย่างเคียร่าวอลช์นะครับ ที่เซ็นมาจากบาร์เซโลนาคนก็ชมว่าดีมาก ไดนาโมเลยครับ ทำให้ตอนนี้ผลงานทีมหญิงของกุนซือซอนยาบอมปาสเตอร์นะครับ โคตรเทพนะครับ เพราะว่าอะไร ฤดูกาลนี้นะครับ pre-season ชนะรวด สาม นัด บอลลีกนะครับเตะมา สิบสี่ นัด ชนะ สิบสาม เสมอนัดเดียวครับ คือเสมอเลสเตอร์ซิตี้ เกือบจะแพ้ด้วยแต่ต้องตามตีเสมอได้นะครับเอ่อเสมอนัดเดียวที่เหลือชนะรวดทำให้ในลีกเนี่ย เป็นจ่าฝูงนำแมนยูถึง เจ็ด แต้มนะครับ โอ้โห ร้อนแรง เอฟ เอ คัพชนะรวดตอนนี้มาถึงรอบ quarter final ลีกคัพชนะรวดไปถึงนัดชิงรอชิงกับแมนซิตี้แชมเปี้ยนส์ลีกชนะ หก นัดรวดนะครับ เข้าไปเล่นรอบ quarter final เจอกับแมนซิตี้นั่นหมายความว่าทุกนัดทุกถ้วยทุกรายการของทีมหญิงเชลซีในซีซั่นนี้นะครับ ชนะแบบ เกือบทุกนัดเสมอนัดเดียวคือเสมอเลสเตอร์ที่เหลือทุกถ้วยทุกรายการชนะหมดเลย ซึ่งผมก็น่าจะสงสัยว่า ทำไมทีมหญิงเรา แบ่งทีมบริหารมาวะเพราะโค้ชเนี่ยเอาตัวท็อปมาเลยนะ เบอร์หนึ่งที่ให้ซื้อที่สามารถดึงได้ในช่วงซัมเมอร์มาแทนเอมมาเฮสนะครับซอนย่านี่คือเบอร์หนึ่งแล้ว พาลียงเป็นแชมป์ ยู ซี แอล มาแล้วนะครับ แล้วก็นักเตะแต่ละคนที่เซ็นเข้ามาตัวเป้งตัวท็อปทั้งนั้น อย่างวอลช์ที่เซ็นเข้ามาใหม่เนี่ยอย่างในภาพเนี้ยคนแถวล่าง คนที่สี่จากแถวล่างเนี่ยเออเนี่ยมาก็เสริมทัพได้ บวกกับตัวนักเตะที่มีอยู่เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเสริมทัพแต่ละทีตัวท็อปตัวเปรี้ยงทั้งนั้น ผมถึงสงสัยว่าทำไมทีมหญิงแนวคิดในการสร้างทีมมันต่างกับทีมชายเหลือเกินกูก็ไม่เข้าใจ นะครับก็ยินดีกับผลงานทีมหญิงโดยปีนี้ลุ้นทุกถ้วยเลยทีเดียวนะครับอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมด้วยครับ อย่าลืมไปเกมโหลดเกม Summoners War Rush มาเล่นกันนะครับ อย่าลืมใช้ลิงก์ใน description ของผมไปโหลดกันด้วยเขาจะได้เช็คกันได้ครับว่ามาจากช่องปีเตอร์บอกี่คน แล้วก็ตัวแทนนำเข้ามาเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับฝากนี่นะครับ ใครมีอาการจุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อยไปอุดหนุนนี่เลยครับ ยาธาตุจอมทองกันได้เลยสแกน คิว อาร์ ก็ไปสั่งซื้อได้ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีหลายคนน่าจะจำชื่อกันได้ดีกระเบนเน็บนั่นเองนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีอาการเอ่ออยากจะปรึกษาปัญหาทางการเงิน ติดต่อคุณไอซ์เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับเขาเป็นแฟนเชลซีด้วยครับ หลายคนไม่รู้ซื้อประกันบางตัวลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาท ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก็เป็นแฟนเชลซีด้วยไปสอบถามปัญหาทางการเงินเขาได้เต็มที่เลยนะครับ แนะนำดีมากๆเลยนะ แล้วก็ฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยเจ้าของเป็นแฟนเชลซี ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่เลยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย